Doggerland ไม่ใช่ดินแดนของหมาอย่างที่คุณอาจคิดในตอนแรก มันเป็นดินแดนที่มีขนาดเท่าเกาะบริเตนใหญ่ทางตอนเหนือของยุโรป แต่ไม่ต้องเสียเวลาค้นหามันบนแผนที่ของทวีปเก่า เพราะคุณจะไม่พบอะไรเลย Doggerland ไม่ได้มีอยู่มาเป็นเวลานับพันปีแล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ และมนุษย์เคยอาศัยอยู่ที่นี่หรือไม่ นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบคำถามเหล่านี้ มาเริ่มกันที่ชื่อกันก่อน ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักโบราณคดีชาวอังกฤษได้ตั้งชื่อพื้นที่นี้ว่า Doggerland ตามชื่อของด็อกเกอร์แบงค์ ซึ่งเป็นชื่อเนินทรายที่อยู่ห่างจากชายฝั่งตะวันออกของอังกฤษออกไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร คำนี้น่าจะมาจากภาษาดัช ใช้เรียกเรือประมงที่มีเสากระโดงสองต้น ซึ่งดูสมเหตุสมผลดี เพราะในปัจจุบันทะเลเหนือเป็นพื้นที่ประมงที่อุดมสมบูรณ์ แต่เมื่อหลายพันปีก่อน ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่มีอาหารการกินที่แตกต่างออกไป เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน ยุคน้ำแข็งครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายกำลังจะสิ้นสุดลงอย่างช้าๆ Doggerland ไม่มีน้ำทะเล และเต็มไปด้วยหนองบึง ทะเลสาบ ป่าไม้ และเนินเขาที่ลาดเอียงเล็กน้อย ในสมัยนั้น บริเตนและไอร์แลนด์ไม่ใช่เกาะ แต่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน คุณออกเดินทางจากเดนมาร์กและเดินไปจนถึงทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ มีระบบแม่น้ำหลายสายที่ไหลลงสู่ทะเลเหนือ ในสมัยนั้น แม่น้ำสายนี้เป็นเพียงช่องแคบที่แยก Doggerland ออกจากนอร์เวย์ แม่น้ำทั้งสองสายก็แตกต่างเช่นกัน แม่น้ำเทมส์ไหลลงสู่แม่น้ำไรน์ แม่น้ำโบราณที่ก่อตัวขึ้นไหลมาแทนที่ช่องแคบอังกฤษในปัจจุบัน และไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก Doggerland ยังมีทะเลสาบอีกด้วย มีธารน้ำแข็งอยู่บ้าง แต่แผ่นดินยังคงอยู่อาศัยได้ แล้วใครอาศัยอยู่ที่นั่นล่ะ มีชุมชนคนเก็บของป่าล่าสัตว์ตั้งแต่ยุคหินกลาง ซึ่งเป็นยุคประวัติศาสตร์มนุษย์ที่บรรพบุรุษของเราเชี่ยวชาญการใช้เครื่องมือหินบิน พวกเขาใช้หินที่มีขอบคมทำหอกและหัวลูกศร อุปกรณ์เหล่านี้มีประโยชน์มากใน Doggerland ซึ่งเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในทั้งทวีปยุโรป ที่นี่อาจเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปก็ได้ เหยื่อของนักล่าอาจประกอบไปด้วยกวางเรนเดียร์ แมมมอธ วัว หมูป่า หมีสีน้ำตาล หมาป่า และสัตว์สายพันธุ์อื่นๆอีกมากมาย กล่าวโดยสรุปคือไม่มีใครอดอยากที่นี่ เนื้อสัตว์ไม่ใช่สิ่งเดียวในเมนู ชาวเมือง Doggerland ในสมัยโบราณเก็บเฮเซลนัทและผลเบอร์รี่ พวกเขาอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ พวกเขาสร้างกระท่อมเหล่านี้ใกล้กับแม่น้ำ และพวกเขายังสร้างชุมชนของพวกเขาบนเนินเขาด้วย จำด็อกเกอร์แบงค์ได้ไหม ตอนนี้มันอยู่ใต้น้ำแต่ก็เคยเป็นพื้นที่ภูเขามาก่อน Doggerland น่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ชั้นดีในยุคก่อนประวัติศาสตร์ พื้นที่พื้นผิวทั้งหมดมีขนาดกว่า สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร แต่สิ่งต่างๆกำลังจะจมดิ่งจริงๆเลยล่ะ ยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายกำลังจะสิ้นสุดลง น้ำที่ติดอยู่ในธารน้ำแข็งและแผ่นน้ำแข็งเริ่มละลาย คุณเองก็สัมผัสกับกระบวนการนี้ได้ทุกครั้งที่สั่งเครื่องดื่มเย็น แม้ว่าคุณจะดื่มจนหมดแก้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานแก้วก็เต็มอีกครั้ง ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะก้อนน้ำแข็งละลายไปแล้ว ลองนึกถึง Doggerland เป็นแก้วใบนั้นสิ ระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกๆศตวรรษน้ำทะเลจะท่วมพื้นที่แห้งจาก หนึ่งถึงสอง เมตร ลองนึกดูว่าปัจจุบันจะเป็นยังไง เมืองไมอามี่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งจุดแปด เมตรกว่าๆ เมืองนี้จะถูกน้ำท่วมภายในเวลาไม่ถึงร้อยปี แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปเร็วขึ้น เหตุการณ์การเลื่อนสเตอร์เรกาเป็นเหตุการณ์ดินถล่มใต้น้ำในทะเลนอร์เวย์เมื่อหลายพันปีก่อน และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของโลกเคลื่อนตัวไปใต้น้ำอย่างกระทันหัน คลื่นขนาดมหึมา คุณคงรู้ว่าสึนามิคืออะไร ด็อกเกอร์แลนด์น่าจะเคยถูกคลื่นยักษ์ถล่มหลายครั้ง คลื่นยักษ์นั้นทรงพลังมาก จนนักวิจัยเชื่อว่าคลื่นดังกล่าวได้พัดสะพานแผ่นดินระหว่างบริเตนใหญ่กับส่วนอื่นๆของทวีปหายไป ด็อกเกอร์แลนด์ที่เหลืออยู่ก็แค่เกาะที่มีขนาดเท่ากับเวลส์ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าคลื่นของสึนามิโบราณนี้สูงอย่างน้อย สิบสอง เมตร เมื่อประมาณ หกพัน ปีก่อน ชาวด็อกเกอร์แลนด์ได้อพยพไปยังพื้นที่สูง เช่นอังกฤษและเนเธอร์แลนด์ ที่ย้อนแย้งก็คือ เมื่อเราแปลชื่อประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นภาษาอังกฤษตามตัวอักษร มันก็จะแปลได้ว่าพื้นที่ต่ำ แต่เมื่อหลายพันปีก่อน พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สูงสำหรับล่าสัตว์และเก็บของป่าเพื่อหนีน้ำท่วม เมื่อน้ำท่วมทั้งหมดสิ้นสุดลง ทวีปยุโรปก็ได้กลายมาเป็นรูปร่างที่เราจำได้ในปัจจุบัน แต่ไม่มีใครเห็นด็อกเกอร์แลนด์อีกเลย ดินแดนแห่งนี้จมอยู่ใต้คลื่นทะเลเหนือมาเป็นเวลากว่า แปดพันสองร้อย ปีแล้ว ความคิดเรื่องด็อกเกอร์แลนด์ทำให้คุณนึกถึงเรื่องราวที่มีชื่อเสียงกว่าของแผ่นดินที่จมอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า นครแอตแลนติสที่สาบสูญก็ผุดขึ้นมาในใจทันที แต่มีความแตกต่างที่สำคัญอย่างหนึ่ง แอตแลนติสเป็นเพียงตำนานเท่านั้น ทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับแอตแลนติสมาจากงานเขียนของเพลโต นักปรัชญาชาวกรีก นักวิทยาศาสตร์ได้ออกค้นหาแอตแลนติสมาเป็นเวลานาน และจนถึงทุกวันนี้พวกเขาก็ยังตกลงกันไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแอตแลนติสอยู่ที่ไหนกันแน่ ทฤษฎีต่างๆมีตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงแอนตาร์กติกา ด็อกเกอร์แลนด์ไม่ใช่ตำนาน ทุกสิ่งที่วิทยาศาสตร์รู้เกี่ยวกับแผ่นดินที่สาบสูญนี้มาจากหลักฐานที่ยืนยันได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เรือประมงลำหนึ่งกำลังหาปลาอยู่บริเวณนอกชายฝั่งเมืองนอร์ฟอร์ก ในเวลานั้น ลูกเรือจะลากตะข่ายไปตามพื้นทะเลเพื่อกวาดทุกสิ่งที่ขวางหน้า และพวกเขาก็จับอะไรได้มากกว่าปลา นั่นคือถ่านหินเลน เหมือนกับสิ่งที่เราพบเห็นใน阿拉สกาและไอร์แลนด์ แต่พวกมันไปทำอะไรอยู่ที่ก้นทะเลเหนือ มันไม่ควรอยู่ที่นั่นเลย เพราะน้ำทะเลกัดกร่อนถ่านหินเลน มีคำอธิบายที่เป็นไปได้เพียงข้อเดียว พื้นที่ดังกล่าวต้องเคยเป็นแผ่นดินแห้งในช่วงใดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ หลักฐานสุดท้ายคือถ่านหินเลนมีปลายแหลมสำหรับหอกฉมวก ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงกิจกรรมของมนุษย์ แต่แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ตั้งแต่ยุคกลางเป็นต้นมา มีการพูดถึงเรื่องผืนดินใต้น้ำที่มีป่าใต้น้ำ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นักธรณีวิทยาชาวอังกฤษได้เสนอแนวคิดเรื่องโลกใต้ทะเลในส่วนนี้ของยุโรป หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มีมากขึ้นเรื่อยๆ ชาวประมงในพื้นที่ดึงเครื่องมือและกระดูกสัตว์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาจากผืนน้ำอยู่เรื่อยๆ นักวิจัยประเมินว่าอายุของสิ่งเหล่านี้น่าจะมีอายุประมาณ เก้าพัน ปี แต่เนื่องจากน้ำทะเลเหนือที่ขุ่นมัวและลึกมากจึงส่งนักดำน้ำลงไปไม่ได้ นักโบราณคดีคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าพวกเขารู้เกี่ยวกับพื้นผิวดวงจันทร์มากกว่าสิ่งที่อยู่ใต้ท้องทะเลที่ค่อนข้างตื้นแห่งนี้ซะอีก การค้นพบน้ำมันในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ บริษัทต่างๆในอุตสาหกรรมได้จัดหาข้อมูลการสำรวจแผ่นดินไหวให้กับนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งช่วยให้พวกเขารวบรวมภาพรวมของด็อกเกอร์แลนด์ในสมัยก่อนได้ ในไม่ช้า โมเดลคอมพิวเตอร์ก็สร้างภาพของหุบเขา แม่น้ำ ชายฝั่ง ทะเลสาบน้ำจืดและเนินเขาได้ นอกจากนี้ยังมีรอยเท้าของชนเผ่าเร่ร่อนที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนพื้นทะเลอีกด้วย ปัจจุบัน นักชีววิทยาทางทะเลกำลังใช้สนามแม่เหล็กเพื่อทำแผนที่โลกใต้น้ำที่สาบสูญแห่งนี้ แต่ด็อกเกอร์แลนด์ไม่ใช่สถานที่เดียวบนโลกที่จมอยู่ใต้คลื่น เบริงเจียเป็นผืนดินอีกแห่งหนึ่งที่สาบสูญและมีความสำคัญระดับโลก มันเคยเป็นสะพานเชื่อมแผ่นดินระหว่างเอเชียกับอเมริกาเหนือ โดยได้รับชื่อมาจากช่องแคบเบริง ซึ่งจุดที่แคบที่สุดมีความกว้าง แปดสิบห้า กิโลเมตร แต่จนถึงสิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด พื้นที่แห่งนี้ยังเป็นแผ่นดินแห้งที่บรรพบุรุษมนุษย์ของเราอาศัยอยู่ หลักฐานทางพันธุกรรมแสดงให้เห็นว่า ชาวอเมริกันพื้นเมืองอาศัยอยู่ในเบริงเจียเป็นเวลาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี ถ้าอยากลองนึกภาพว่าดินแดนนี้เป็นยังไง ลองนึกถึง阿拉สก้าในแถบอาร์กติกในปัจจุบันสิ มันเป็นที่ราบทุนราที่มีพุ่มไม้ มีต้นหลิว และต้นเบิร์ชต้นเล็กด้วย ขอโทษทีนะ แต่ไม่มีแมมมอธขนยาวหรอก สัตว์กินหญ้าขนาดใหญ่คงไม่มีอาหารเพียงพอในเบริงเจีย แม้ว่าอาจจะมีกวางเอลและแกะเขาใหญ่ในพื้นที่ก็ตาม แต่ยุคน้ำแข็งไม่ได้คงอยู่ตลอดไป เช่นเดียวกับในด็อกเกอร์แลนด์ ระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน แต่ก็ไม่ได้แย่ไปเสียทีเดียว หลักฐานทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่าในช่วงเวลานี้ผู้คนเริ่มอพยพลงใต้ พวกเขาออกจากเบริงเจียที่จมลงอย่างช้าๆ และข้ามไปยัง阿拉สก้า จากที่นั่น พวกเขาได้ตั้งรกรากในทวีปอเมริกาเหนือและใต้ พวกเขาเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกัน